ย้ายถิ่นเปลี่ยนชื่อฟาดค่าตัวไป ห้าสิบ ล้านบาท เปิดบ้านที่ญี่ปุ่นของหญิงญา อดีตนางเอกของทางช่องเจ็ดค่ะ เรียกได้ว่าสวยเก่งจริงๆค่ะสำหรับธนิจจิญญา หรือว่าหญิงญา นักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง ในวัยเด็กๆ ผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียตั้งแต่เจ้าตัวเล็กๆแล้วค่ะ จึงมีพ่อเลี้ยงเป็นชาวญี่ปุ่น ได้เธอเข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณาก่อนที่จะเข้าประกวดมิสไทยแลนด์ปี สองพันเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นนักแสดงหญิงสังกัดไทยของทางช่องเจ็ดเขานั่นเอง มีละครเรื่องแรกก็คือเพลงรักข้ามภพ รับบทเป็นรามพร หลังจากห่างหายจากวงการไปมากพอสมควรก็ได้ไปโกอินเตอร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนู้นแหละค่ะ แล้วก็เซ็นสัญญานานถึง ห้า ปีในฐานะนางแบบและนักแสดง ตอนนี้เนี่ยเธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่วเลย แถมพักหลังเธอมักจะอัดคลิปเล่าเรื่องเป็นญี่ปุ่นได้อย่างฉะฉาน จนหลายคนอึ้งในความสามารถของเธอ เพราะว่าเพิ่งย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นได้ไม่นานแล้วค่ะ ทำไมถึงสามารถเรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้ แหมเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ทางทีมงานเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านนั้นไปติดตามชมบ้านของเธอกันค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหราคาเนี่ยไม่เบาเลย จะเป็นยังไงน่าอยู่ขนาดไหนมาชมภาพกันค่ะ